ไม่ไหวจริงมาต่อไปอันสุดท้ายของมิกาแล้วนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือสิ่งนี้
แอนแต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 
คืออะไรนะทำไมมีสี่ขา อะไร มันคืออะไรอ่ะ
มันคือ
แล้วทำไมขำ อะไร
มันคือ
ไม่เธออยากขำสิฉันก็ขำตามเนี่ย
มันคือ
เอ้ยฉันว่าฉันรู้ ฉันว่ามันคือ
มันคือ
ที่เอาไว้จับเวลามีโจรตำรวจจับโจร
ใช่ ถั่วต้ม
ก็บอก แต่คนเรามีสองมือทำไมต้องมีสี่อันนะ
เพราะว่า
หรือว่าเดี๋ยวนี้โจรเขาแบบก้าวไกลแบบเทคโนโลยีก้าวไกลเลยต้อง เอ๊ะแล้วเดี๋ยวนี้โจรมีสี่มือเหรอ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย โลกของเราก็ไปไกลมาก
อ๋อ
บางทีเนี่ยก็มีมนุษย์กลายพันธุ์ออกมาเราก็เลยต้องใช้
อ๋อ
แบบไว้จับโฟอาร์มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้ความรู้ไหม
ใช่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  ใช่ครับ
อ๋อ
อือ
อย่างนี้นี่เองเอ้ยงั้นก็ดีอยู่ปะ
เป็น ดีค่ะแบบว่า เหมาะสำหรับคนที่
ดื้อมาแล้วคนไม่ดีนะต้องโดนจับเข้าคุก อ๋อ
ใช่ค่ะใช่ใช่หรือว่าแบบว่าบางทีพี่ Lafy แบบสมมุติว่าไปบ้านผีสิงด้วยกันใช่ไหมครับแล้วแบบว่า อุ๊ยกลัวหลงจังก็สามารถใช้สิ่งนี้
เฮ้ยเอ้ยอันนี้ดีนะแบบกันหลงทางปะ
ใช่กับเพื่อนอีก3คนได้
เฮ้ยดีอันนี้ดีอันนี้ดีเอออันนี้มีประโยชน์นะเนี่ย
อือ ใช่ไหมใช่ไหมเราแบบว่ากันหลงได้ในที่มืดนะคะ
อืม อ๋อ
อา เอาไว้จูง <laughs>
<laughs> เอาไว้จูฮิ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 คืออะไร เอาไว้จูฮิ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 
เออ
What's that?
เอาไว้จูง
อะไร
<laughs> เอาไว้จูงเพื่อนๆแบบเวลากลัวหลงครับ
อ๋อ
ใช่
เอาล่ะมาขายกันดีกว่า
อา
ทุกคนคะ คุณเคยประสบปัญหา หลงทาง หาเพื่อนไม่เจอ
อืม
หรือเดินไปคนละทางกับเพื่อนไหมคะ
โอ้ อืม
แน่นอนว่านวัตกรรมนี้หรือสินค้าชิ้นนี้เนี่ย จะช่วยกำจัดปัญหาเหล่านั้นไป โดยการสามารถให้ เราไม่หลงทางอีกต่อไปหากทุกคนใส่สิ่งนี้นะคะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ย จะทำให้อย่างน้อยเนี่ยเราได้รับประสบการณ์ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเพื่อน
อา
รวมกันเป็น4คน
อา
สุข4คนก็คือสุข4เท่านะคะ ดังนั้น
อา
สิ่งนี้จะช่วยทำให้เราได้พบเจอหลายๆสถานการณ์ และได้ร่วมมีความสุขกับเหล่าแก๊งเพื่อนๆ เป็น 4คนนะคะ
อืม
เป็นแพ็ค4คน ใครสนใจ
อืม
เป็นคนกลัวหลงทางหรือว่าอยากให้มั่นใจว่าเพื่อนๆทั้งหมดเนี่ยจะได้รับประสบการณ์ที่ดีเหมือนเรา
ใช่
ก็ต้องใช้สินค้าชิ้นนี้เลยค่ะ สินค้าชิ้นนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ
ชื่อว่า เอ่อ ชื่อว่า
สุขสี่ทิศละกันค่ะ
เออสุขสีทิศ <laughs>
สุขสี่ทิศนะคะจะเป็นคล้ายๆกับ
เออ
ที่จับตำรวจ เอ้ย ที่จับโจรนะคะ
จะ เราโจทย์นะ
ใครสนใจ
แต่ว่าเรา
ติดต่อมาได้เลยค่ะ
อืม ใช่ติดต่อมาได้เลยนะคะรับรองว่าจะไม่หลงทางแล้วก็จะมีความสุขกับเพื่อนๆอย่างแน่นอนค่ะ <laughs>
<laughs> ไม่รู้คำอะไรคำตาม
<laughs>
สนุกแน่นอน